ทุกครั้งที่รู้สึกเหนื่อยจากการดูแลสุนัขและแมวกว่า ห้าร้อย ชีวิต นางสาวตวงรัตน์ปานปลั่งอายุ ห้าสิบเก้า ปี จะมานั่งกอดสุนัขและเฝ้ามองพวกมันไปพร้อมกับการพักเหนื่อย รายการร่วมมือร่วมใจเคยนำเสนอเรื่องราวของนางสาวตวงรัตน์ไปแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อวันที่ ห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งขณะนั้นเธอดูแลสุนัขกว่า สี่ร้อย ชีวิต และแมวอีก สิบเจ็ด ชีวิต แต่น้องสาวที่เคยช่วยเหลือเงินค่าอาหารได้เสียชีวิตลงจึงได้รับความเดือดร้อนและเกิดความเครียดในการหาเงินมาซื้ออาหารเพื่อประทังชีวิตสุนัขที่เลี้ยงไว้ ผ่านไปหนึ่งปีเต็ม ทีมงานกลับไปเยี่ยมเธออีกครั้งพร้อมกับได้รับข่าวร้าย โรคมะเร็งเต้านมที่เคยรักษาหายแล้ว มันกลับมาเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ทำให้เธอคิดหนัก เพราะทุกวันนี้เธอมีสุนัขอยู่ในความดูแลกว่า ห้าร้อย ตัว ซึ่งจำนวนสุนัขที่เพิ่มขึ้นมาจากมีคนนำมาฝากไว้ในช่วงน้ำท่วม แปดสิบ ตัวแต่เจ้าของก็ไม่มารับกลับไป เธอจึงกังวลว่า หากถึงวันที่เธอจากโลกนี้ไปแล้ว สุนัขและแมวกว่า ห้าร้อย ชีวิตนี้จะอยู่อย่างไร หากมีคนดูแลแทนเธอได้คงจะหมดห่วง
ถ้าสมมติพี่เป็นอะไรไปเนี่ย พวกเขาจะอยู่ไง พี่ก็อยากจะว่า ถ้าใครเขารักหมารักแมวจริงๆเนี่ย อยากให้ให้มาช่วยดูแล คือที่ตรงเนี้ยคือไม่อยากให้ตกไปเป็นว่าเป็นของที่มันไม่ใช่ที่เราเจตนาหนึ่ง เจตนาพี่กับน้องสาวที่เสียเนี่ยเนาะ คืออยากจะสร้างที่เป็นบ้านที่อยู่ของหมาของแมว คือตกทุกข์ได้ยากมาเถอะ ก็เป็นเจตนารมณ์ที่เราคิดว่า เอ้ย ตรงเนี้ยหมาตกทุกข์ได้ยากมาเลย แต่ณวันนี้พี่เป็นมะเร็งใช่ไหมครับ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ได้อีกนานไม่นาน เราก็ต้องการคนที่รักจริง ดูแลมันจริงๆ
ป้ายเตือนที่มีข้อความประชดประชัน ไม่ให้นำสุนัขและแมวมาทิ้งไว้หน้าบ้านเพิ่มเติม ได้ถูกติดไว้นานกว่า ห้า เดือนแล้ว เพราะมักจะมีคนนำลูกสุนัขและแมวมาทิ้งไว้ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้การเพิ่มจำนวนและภาระของเธออีก เพราะทุกวันนี้ต้องใช้อาหารมากกว่า สอง ตันต่อเดือน สิ่งที่นางสาวตวงรัตน์ต้องการความช่วยเหลือ คืออาหารสุนัขและแมว เพื่อให้ชีวิตน้อยๆกว่า ห้าร้อย ชีวิตได้อยู่รอด และคนที่มีจิตใจเมตตาต่อสัตว์ช่วยเธอดูแลสุนัขเหล่านี้ให้เธอได้หมดห่วง เมื่อถึงลมหายใจสุดท้ายของชีวิต คุณผู้ชมสามารถนำอาหารไปบริจาคได้ที่บ้านเลขที่ หนึ่งสี่ห้า หมู่ที่ สิบ ตำบลกบินบุรี อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี หรือโอนเงินช่วยเหลือได้ที่บัญชี นางสาวตวงรัตน์ปานปลัง ธนาคารกรุงเทพ สาขากบินบุรี เลขที่บัญชี สอง แปด หก สี่ สอง เก้า เก้า หก สาม เจ็ด หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า สี่ หนึ่ง หก สอง ศูนย์